สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ Channel Ford by GT กอล์ฟ-ตะวันนะครับ วันนี้มารีวิวข้างหลังอีกแล้วนะ เป็น Wildtrak นะครับ ขับ 4 นะ เห็นแวบๆอยู่ข้างหลังนะฮะ เป็นแบบไหนเดี๋ยวก็พาดูเลยครับ ตัวนี้แต่งสวยจริงๆฮะ คันนี้นะครับเป็น Wildtrak ขับ 4 ตัวท็อปสุดเลยนะครับ สีส้มก็ราคาอยู่ที่ 1,309,000 บาทนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะ ในด้านหน้าที่มีการเปลี่ยนแปลงไปก็คือในเรื่องของกระจังหน้าเลยครับ เป็นกระจังหน้า FORD นั่นเองนะครับ F150 หรือ Raptor V6 ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนไปนะลูกค้าใช้เป็นตัวหนังสือสีดำนะครับ พร้อมกับใส่ไฟทับทิมสีส้มไป 3 จุดนะครับ ตัวไฟหน้าของรุ่นขับ 4 เนี่ยก็เป็น Matrix LED นะ ไฟอัจฉริยะทั้งหมดนะครับ ความสว่างแปรผันตามความเร็วได้นะ เปิดปิดความสว่าง เปิดไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัตินะครับ ดับไฟดวงที่สามารถที่จะไปแยงตารถคันอื่นทำได้โดยอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ โดยที่มีไฟรัศมีวงเลี้ยวในความเร็วต่ำด้วยนะครับ ไฟส่องมุมต่ำมีเพิ่มให้นะ ตัวนี้เป็นไฟอัจฉริยะซึ่งทันสมัยแล้วก็เลนส์ cut off ต่างๆนะครับ คมชัดมากๆ ตัวไฟตัดหมอกก็เป็นไฟตัดหมอกที่เป็น LED นะครับ ด้านหน้านี่คือตัวชุดแต่งนะครับ ชุด Y จะเป็นตัวคางกันชนด้านล่างนะครับ แล้วก็ซุ้มล้อทั้ง 4 ด้านเลย นี่คือชุด Y ทั้งหมดครับ มาในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ ด้านข้างตัวนี้ก็เป็นในชุด Y นั่นเองนะ ซุ้มล้อดำด้านขนาด 6 นิ้วนะครับผมแต่งให้ทั้งเซตแบบนี้นะ ดูเท่แล้วก็บึกบึนขึ้นมามากๆนะครับ เมื่อมองออกมาจากด้านข้างของตัวรถนะ ฮะสังเกตว่าความรถเนี่ยตัวรถเนี่ยจะมีความเท่แล้วก็ความบึกความแน่นมากขึ้นนะครับ หลังจากใส่ชุด Y เข้าไปแล้ว ตัวล้อเองนะครับก็เพิ่มขึ้นนะ เป็นล้อขนาดออฟ-44 เลยนะครับ ใช้เป็นยาง Otani นะ ซีรีส์ของยางนะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่เบอร์ 33 นะครับ คูณ 12.5 R20 นั่นเองนะครับ แม็ก 20 ออฟ-44 ความสูงของตัวรถมีการยกเพิ่มขึ้นอีก 2 นิ้วนะฮะ รถดูโหดไปเลยนะครับ ดูเป็นรถสายลุยที่เท่มากๆอีกหนึ่งชุดเลยนะครับ กับชุดแต่งแล้วก็ล้อชุดนี้ครับที่ตัวโลโก้ของตัวรถด้านข้างนะครับ ก็มีคำสัญลักษณ์ว่า Bi-Turbo อยู่แล้วนะ ในรุ่นนี้นะครับ เป็นตัวท็อปก็เป็นโลโก้ Bi-Turbo นะ เครื่องยนต์นะครับ เป็น 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ สีสัญลักษณ์เป็นแบบนี้ในรุ่นของ Bi-Turbo นะ กระจกแก้มข้างต่างๆ จะเป็นสี Meteor Grey นะครับ ในรุ่นนี้ก็เป็นตัวท็อปสุด ไฟเลี้ยว ที่กระจกข้างเป็นไฟ LED นะ พร้อมกล้อง 360 องศานะครับ แล้วก็มีไฟ ส่องใต้กระจกแบบนี้นะส่องพื้นนะครับ มีให้เป็นเซตไป แล้วก็ที่ติดตั้งเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นตัวคิ้วกันศาสตร์นั่นเองนะ แล้วก็ตัวราวหลังคาด้านบนมากับตัวรถอยู่แล้วนะครับ ติดตั้ง rack เพิ่มเติมได้ เบ้ารองมือนะสีดำตัวอักษรสีแดงนะครับ ตัดกับตัวรถสีส้มนะ Sedona Orange สีนี้นะครับเนี่ยสวยงามมากๆนะฮะไล่ไปถึงด้านหลังเพิ่มติดสติ๊กเกอร์คำว่า Raptor เพิ่มขึ้นมาครับ ตัวรถด้านข้างด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ช่วงล่างเนี่ยมีการยกขึ้นมา 2 นิ้วหน้าหลังนะ แบบนี้นะครับ ไฟท้ายของรุ่นขับ 4 จะเป็น Full LED set หมดเลยนะครับ มีตัวไฟทับทิมนะ ไฟหรี่ ไฟเลี้ยว ไฟถอยทุกอย่างเป็น LED ทั้งหมดนะครับ signature ให้เฉพาะตัวขับ 4 เท่านั้นนะ แล้วก็ลูกค้าติดตั้งนะครับกาบฝาท้ายเพิ่มเว้นโลโก้นะตัวอักษร FORD สีดำนะครับเว้นโลโก้ไว้ตัวข้างหลังก็มีกล้องมองหลังครับมือเปิดก็มีที่ล็อกฝากระโปรงท้ายนะไฟเบรกดวงที่ 3 ก็อยู่ที่มือเปิดนั่นเองนะครับใช้เป็นกันชนตัวเดิมของตัวรถนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะต่างๆนะครับมีให้ครบแล้วในรุ่น 4x4 นะครับ Ford Next Generation ในรุ่น Wildtrak ก็จะมีตัวปลั๊กมาให้นะครับปลั๊กตัวนี้นะมันก็จะเป็นปลั๊กเขาเรียกว่าปลั๊กตัวไฟ AC นะครับแบบนี้ไฟ AC ใช้งานได้ 400 วัตต์นะครับแล้วก็มีปลั๊กไฟ DC ด้านหลังใช้งานได้ 180 วัตต์นั่นเองนะครับติดตั้งเพิ่มเพื่อให้รถคันนี้เป็นรถสำหรับสายลุยสายทริปนะครับ ต่างๆเนี่ยทำงานแล้วก็ท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับสนุกสนานภายในรถคันเดียวครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างครับ Wildtrak 4x4 ตัวท็อปนะ ด้านหลังครับจากห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับดูที่แผงประตูก่อนแผงประตูก็เป็นบุหนังแน่นอนครับนะแล้วก็เดินด้ายด้วยด้ายสีส้มนะครับตามคอนเซปต์ของตัว Wildtrak นั่นเองนะครับวัสดุทุกอย่างพื้นผิวทุกอย่างเนี่ยจะเป็นแบบ soft touch ทั้งหมดเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีที่ชาร์จไฟนะตรงนี้นะครับมีตัวที่ชาร์จไฟบ้านนั่นเองนะครับ400 วัตต์เหมือนกันที่ชาร์จ Type C Type A นะครับแอร์ด้านหลังมีให้เรียบร้อยแล้วก็ตัวเบาะเป็นเบาะหนังทั้งเซตนะครับเบาะหนังหมดเลยตรงนี้แล้วก็มีที่พักแขนนะครับที่ผู้โดยสารตอนหลังด้วยพร้อมที่วางแก้วนะมีให้ครบ แล้วก็ตัว belt ด้านหลังเนี่ยมีให้ด้วยกันทั้ง3จุดนะครับรองรับการติดตั้งเบาะ ISOFIX มาดูด้านหน้ากันบ้างครับ ด้านหน้าของตัวรถนะตัวนี้ไฟรุ่นนี้ก็เป็นมี ambient light ให้แล้วนะครับที่แผงประตูนะแล้วก็เดินด้ายสีส้มเบาะหนังกระจกต่างๆควบคุมด้วยไฟฟ้าทั้งหมดนะครับเรื่องของการสตาร์ทเนี่ยก็เป็น push start แล้วนะครับแล้วก็ระบบไฟก็เป็น auto นะ Matrix LED ทั้งหมดนะครับควบคุมที่ตรงนี้นะหมุนไปที่ตัว A นะครับแบบนี้ก็จะกลายเป็นไฟที่มันเป็นไฟ auto ขึ้นมาทันทีนะครับแบบนี้นะ เบาะคนขับนะครับเป็นปรับ8ทิศทางคู่หน้านะครับเบาะไฟฟ้า นะครับเป็นเบาะไฟฟ้าปรับ8ทิศทางคู่หน้าเลย นะเดินด้ายสีส้มตามสไตล์ครับแล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak ปักมาแบบนี้นะครับนะสวยงามหรูหราทั้งสองคู่หน้าเลยนะแอร์แบ็ก7ลูกนะครับหน้าจอต่างๆเป็นจอสีนะ ได้เป็นหน้าจอสีนะครับ display พวงมาลัย multifunction power ไฟฟ้านะครับเซ็ตเขาเรียกว่าเซ็ตพวงมาลัยมาใหม่นะครับตัวนี้คมแล้วก็นิ่มแล้วก็ขับสบายมากๆนะครับหน้าจอกลาง 12.4 นิ้วนะครับ Sync 4A รองรับ Android Auto Apple CarPlay ที่เป็นแบบ Wireless นะครับจุดชาร์จต่างๆของตัวรถนะฮะด้านล่างนี้ก็จะเป็นมี Wireless Charger ด้วยนะครับมี Type C ให้มี Type A ให้นะครับ แล้วก็เรื่องของเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ10 speed ปรับหัวเกียร์ปรับโหมด manual ได้ตัวรถสามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ถึง6โหมดนะครับหมุนตรงนี้เลยนะมี6โหมดให้ใช้งานแล้วก็ปรับ2ความเร็วสูง4ความเร็วสูง4ความเร็วต่ำนะครับพร้อมตัวปุ่ม ที่เป็นยาวๆใน display เรื่องของออฟโรดนะบอก guideline ตัวล้อนะครับมีให้ครบนะเบรกมือเป็นไฟฟ้าด้วย กระจกมองหลังนะฮะก็เป็นกระจกตัดแสงตัวนี้นะตัดแสงออโต้นะครับแล้วก็มีช่อง USB A มาให้นะครับที่ตัวกระจกมองหลังนั่นเองนะครับมี USB A ตัวนี้ก็ทำให้การติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถนะครับทำได้เองง่ายๆแค่แปะกระจกแล้วก็เอาสายเสียบเข้าไปก็สามารถติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถได้แล้วครับเรียบร้อยครับคันนี้นะ Wildtrak นะครับ 4x4 นั่นเองราคา 1,309,000 บาทนะครับสี Sedona Orange แบบนี้แต่งชุดล้อ-44นะครับเป็น120-44ใส่ยาง Otani เข้าไปนะครับล้นๆมาแบบนี้นะแล้วก็ชุดแต่งชุด Wild นะครับเท่สุดๆไปเลยนะฮะคันนี้กับ NEXTGEN Wildtrak ซึ่งเป็นรถที่ขายดีมากๆผลิตกันไม่ทันเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากได้รถเท่แบบนี้นะ Wildtrak นะครับติดต่อก๊อฟได้เลยนะ 0986536464 นะครับโทรหาก๊อฟได้ตลอดเวลานะว่าทิ้งคอมเมนต์เอาไว้นะครับในช่อง YouTube ของก๊อฟแล้วก็จะมีช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็น Line เป็น Face เป็นเพจของก๊อฟนะครับไว้ให้ในรายละเอียดของตัวคลิปครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะฝากคลิปสวยๆแล้วก็ช่องก๊อฟไปด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ก๊อฟด้วยครับ บ๊ายบาย